แล้วก็ยังมีนะคะในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่ดูเหมือนว่าจะโดนแชร์กันออกมาในโลกออนไลน์เลยทีเดียวนะคะไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วกับชาวนาเคียนค่ะในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชออกมาติดป้ายท่านผู้ชมคะ ติดป้ายว่า โรงพยาบาลสนามคัดค้านนะคะขอคัดค้านโรงพยาบาลสนามค่ะ จนกระทั่งทำให้นะคะเพจ Facebook อย่างเป่าปุ้นจุนเนี่ยเขาเอามาลงเอาไว้เลยบอกว่า อย่าป่วยเองก็แล้วกัน ชาวนาเคียนนะคะเขาออกมานี่ภาพเดี๋ยวให้ดูเลย นี่ เป็นภาพนะคะ เราชาวนาเคียนไม่เอาโรงพยาบาลสนาม นี่ให้ไปตั้งนะคะที่ ให้ไปตั้งที่บ้านปลัดเทศบาลนี่แล้วก็บอกว่าถ้าเทศบาลตั้งแล้วก็ชาวนาเคียนเนี่ยจะเผาขนาดนั้นกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โหก็เลยกลายเป็นประเด็นที่กำลังได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะบางคนมาให้ความเห็นเอาไว้เนี่ยนะคะบอกว่าเจ้าอย่าว่าชาวนาเคียนคือทำแบบนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงคนส่วนน้อยเขาเองเขาเห็นด้วยนะที่จะให้มีการตั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะคะและบางคนก็ออกมาบอกเลยค่ะเนี่ยบอกว่าอ่านข่าวไปเนี่ยจริงๆที่บอกว่าที่บอกไปตั้งที่ทุ่งท่าลาดเนี่ยมันไกลจากชุมชนเยอะนะแต่ก็ไม่ควรจะเขียนว่าชาวนาเคียนนะเขียนแบบนี้มันเหมารวมไม่ดีเราสนับสนุนให้มีนะนี่บางคนเขาก็สนับสนุนนะคะแต่ว่าก็จะมีบางพวกบางฝ่ายล่ะ ที่ไม่สนับสนุนนะคะแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะบางคนก็มาให้ความเห็นเลย บอกว่าโควิดที่ว่าน่ากลัวเนี่ยยังไม่น่ากลัวเท่ากับจิตใจของคนถ้าหมอบอกว่าไม่รับรักษาคนนาเคียนล่ะพวกคุณจะรู้สึกยังไงใจเขาใจเราทุกคนไม่มีใครอยากติดทุกคนก็กลัวแต่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เราต้องรอดไปด้วยกันไม่ใช่รอดแบบตัวใครตัวมันอย่ามั่นใจว่าตัวเองนั้นจะไม่มีวันติดค่ะตอนนี้ก็มีคนหลายคนออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะกับการเคลื่อนไหวต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นในพื้นที่นะคะของบ้านนาเคียนนะคะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแหละค่ะ ส่วนที่เปรู ท่านผู้ชมคะ เปรูเนี่ยปรากฏว่าเขาออกกฎ บังคับประชาชนให้สวมหน้ากากซ้อน2ชั้นเลยบ้านเราเนี่ยนะคะมีกฎ ในการใส่หน้ากากอนามัยให้ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยออกไปนอกเคหสถานใครไม่ใส่เนี่ยโดนนะคะโดนปรับโอ้โหเปรูเนี่ยให้ใส่2ชั้นเลยนะคะไม่ได้ใส่ชั้นเดียวนะ ให้ใส่2ชั้นยังไม่พอต้องใส่เฟสชิลด์ด้วยค่ะเพื่อป้องกันใบหน้าถ้าหากว่าจะต้องเดินทางไปในพื้นที่แออัด ไม่ว่าจะเป็นตามอาคารพาณิชย์ ห้างสรรพสินค้าและพื้นที่สาธารณะนะคะทางนี้ก็เพื่อที่จะสกัดการแพร่ระบาด ของโควิด -19 นะคะที่กำลังระบาดระลอก 2 อยู่ในเปรูเวลานี้ค่ะ